สวัสดีครับ ยามเช้าเราทำได้ วันนี้ดูต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ที่เพิ่งปลูกไว้นะครับ10 กอนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ4 เดือนนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือ4 เดือนนะครับ4 เดือนออกหน่อ นะครับ แต่หน่อยังไม่ใหญ่นะครับ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ รอให้หน่อใหญ่ก่อนนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ประมาณ10 กอ10 กอนะครับ10 กอ นี่ก็กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นสระนะครับ เลี้ยงปลานะครับ สระตรงนี้มีอยู่ประมาณ3อันนี้เลี้ยงปลา จระเม็ดกับปลาน้ำจืด ปลาจระเม็ดน้ำจืด กับปลาแรดนะครับบ่อนี้นะครับ2 บ่อ3 บ่อตรงนี้3 บ่อนะครับ นี่ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย ปลูกไว้ขอบสระนะครับมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย บ่อนี้จะรกหน่อยนะครับบ่อรกๆเนี่ยปล่อยปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดปลานิล ปลาตะเพียน นะครับบ่อนี้นะครับ นี่นะครับรอบข้างนี่ก็จะปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ ต้นกล้วยกับต้นมะพร้าว นะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงนะครับลงได้ ตอนช่วงหน้าฝนนะครับ3 เดือน4 เดือนพร้อมๆกันกับ ต้นไผ่ครับ ส่วนบ่อนี้จะเป็นปลา หมอนะครับปลาหมอชุมพร กับปลานิล นิลหมัน แล้วก็ตะเพียนนะครับบ่อนี้นะครับ ต้นกล้วยนี่ ปลูกไว้นะครับอันนี้ก็ลองกองปลูกไว้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็พวกต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ก็ส้มโอ นะครับ อันนี้มีต้นกล้วยส้มโอ ขี้เหล็กนะครับ ข้างขอบบ่อนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับส้มโอ นี่นอนกินใบหมดเลยนะครับ ขี้เหล็กนะครับ นี่ก็มะขามเทศนะครับต้นมะขามเทศนะครับ ใต้ต้นมะขามเทศก็ปลูก ผักหวานไว้นะครับผักหวานไว้ อันนี้ก็ขุดแปลงว่าจะปลูกผักสักหน่อย นะครับพอได้กิน อันนี้มะขามเทศนะครับทีนี้มะขามเทศหมด มะขามเทศ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับเตี้ยก็สูงกว่าหัวหน่อยประมาณ2 เมตร นะครับเนี่ย มะพร้าว ส่วนด้านรอบข้างก็จะเป็น ไผ่นะครับต้นไผ่ นี่ก็ไผ่บงหวาน หน่อกินได้ กินดิบได้ อันนี้โตแล้วครับ ต้นไผ่แต่นี้โตแล้ว เป็นรั้วได้แล้วครับใช้ประโยชน์ได้แล้วครับตรงนี้แถวนี้ นะครับ ละแวกนี้นะครับ นี่ต้นจิกนะครับสูงสวยมาก ชะลูดนะครับต้นจิก นี่เพกานะครับเพกา ต้นเพกา นะครับ นี่ต้นพลวงต้นพลวงหรือต้นกุง เคยถ่ายไว้ปีที่แล้วนะครับ ประมาณหัว ตอนนี้ตกประมาณ4 เมตรเนี่ยสูงเร็วมาก นะครับ ฝั่งนี้เป็น สวนยาง นะครับ ในร่องสวนยางก็ จะปลูก ยางนาไว้นะครับเห็นไหมครับปลูกยางนา ปีกว่านะครับเนี่ยปีกว่า ดูครับสูง เนี่ย ปีกว่านะครับเนี่ย เป็นยางทั้งนั้น ยางนาทั้งนั้น นะครับ ปีกว่านะครับ ปลูกไว้ในร่อง ในร่องนี้ก็จะมียางนา พยูง ประดู่ มะค่าโมง กระถินเทพานะครับ เนี่ยปลูกพยูงนะครับ เนี่ยพยูงทั้งนั้นนะครับพยูง กระถินเทพาเนี่ยกระถินเทพา เนี่ยต้น ยังไม่โตเลยนะครับ สงสัยจะไม่ชอบร่มเนี่ยปลูกกระถินเทพาเพิ่งสูงระดับอกนะครับ ส่วนไม้ยางกับประดู่ พยูงเนี่ยโตเร็วนะครับเนี่ยมะค่าโมง เนี่ยนะครับ ทางนั้นเลยครับเนี่ยทางนั้นเลย ยางนา ปีเดียวนะครับปีกว่าไม่ใช่ปีเดียวปีกว่าปีกว่านิดๆเนี่ยนะครับปีกว่านิดๆ เนี่ย ทั้งนั้นนะครับ นู่นไปสุด ท้ายสวนนั่นนะครับ เป็นยางนาหมดเลย เน้นยางนาส่วนมากนะครับ แต่ก็มีไม้อย่างอื่นแซมด้วยนะครับ พวกเต็ง ต้นจิกพวกอะไรเงี้ยนะครับที่ ไปขอเขาจาก ศูนย์เพาะพันธุ์พืชนะครับบ้านฝางนะครับ ต้องขอบคุณศูนย์เพาะ พันธุ์พืชนะครับ ที่จ่ายมาให้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สูงมากนะครับ เนี่ยสูงมากครับ ถ้าใครอยากปลูกหรือลองปลูกเล่นๆนะครับ ปลูกได้นะครับ พยุงนะครับเป็นไม้ที่โตไวมากปลูกง่ายทนนะครับ อันนี้ต้นแดงนะครับต้นแดง ต้นแดงไม้เนื้อแข็งที่เขาใช้ทำเสาบ้านนะครับ ต้นแดง ต้นเท่าขาต้นเท่าแข้งนี่ก็แก่น เท่าแข้งนะครับ ผมเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับปลวกนี่ไม่กินเลยนะครับ เนี่ยพวกไม้แดงนะครับ ตรงนี้จะไม้แดงกับพยุงนะครับเนี่ยไม้แดงพยุง แล้วก็ต้นพลวง พลวงหรือกุงนะครับชื่อเดียวกันต้น เดียวกัน มะฮอกกานีนะครับ เนี่ยมะฮอกกานีเห็นไหมครับเนี่ย มะฮอกกานีฝั่งนู้นก็เป็น เนี่ยมะฮอกกานี ฝั่งนู้นตะเคียนริมตะริมขอบสระตะเคียนนะครับตะเคียนทอง เนี่ยมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีมะฮอกกานี มะฮอกกานีกับตะเคียนทองเพกา นั่นก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ บ้านพักนะครับ สร้างไว้ กลางน้ำนะครับ หลายปีแล้วครับที่สร้างไว้นะครับ เพิ่งมาต่อเติม ให้ พอได้อยู่ได้อาศัยนะครับนอนชม ปลานะครับเนี่ยในสระเนี่ย สระนี้คือสารพัดนะครับปลาทุกชนิด เอามาปล่อยที่หมดนะครับ มะพร้าวก็ได้กินแล้วนะครับ ชะอม ต้นชะอม น้อยนา นี่มะตูมนะครับมะตูมมะตูมมะตูม ต้นมะตูมนะครับ นี่ ผักติ้วนะครับต้นผักติ้วใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ส้ม นะครับส้ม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  เนี่ยเห็นไหมส้มส้ม อันนี้กำลังขุดแปลงนะครับว่าจะปลูก พืชผักไว้กินช่วงหน้าหนาวนะครับ นี่ก็ผักนะครับข่า เราแวกนี้ข่าหมดนะครับ ใต้โคนมะพร้าวข่า นี่ก็เพิ่งลงโฉมนะครับ ชำมาชำด้วยมือตัวเองนะครับชำง่ายๆเนี่ย รอดบ้างไม่รอดบ้างไปนะครับปลูกไป ไว้กินนะครับ ตะไคร้ มะนาวนี่ ต้นฉำฉานะครับ เนี่ยมะนาวไร้เมล็ด เนี่ยข่า ปลูกยาวมาถึงนี้นะครับ พวกนี้ต้นพริกต้นกะเพรา น้ำหอม อันนี้เพิ่งออกลูกปีนี้นะครับต้นเล็กๆ เนี่ย มะนาวมะนาวนะครับ เพิ่งออกลูกใหม่ หล่นนะครับ กินไม่ทัน ฝั่งนี้เป็น ชมพู่ ใบมะกรูด ผักติ้ว ขี้เหล็ก นะครับ ขี้เหล็กนี่ก็ปลูกปีกว่านะครับ อันนี้หวายเอามาปลูกนะครับหวายนี่กินได้ที่เขาแกงหวายนะครับอันนี้ พริกไทย นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนยาง แล้วก็ แซมด้วยยางนานะครับ สะเดาก็ใช่สะเดาก็ปลูกนะครับสะเดา ปลูกหมดนะครับ ชมสวนนะครับมะพร้าวน้ำหอมนี่ต้นแม่ต้นหลักเลยนะครับ ปลูกไว้ มังคุดเพิ่งปลูก ลองดูจะรอดไหม ฝั่งนี้ก็ขอบสระนะครับ เตยปลูกต้นเตยต้นคา อันนี้พวกไม้เนื้อแข็งที่เพาะไว้นะครับ เนี่ยกล้วยพันเตี้ยนะครับกล้วยพันเตี้ย ตรงนี้นะครับมะเขือพวง อินทผลัม อันนี้ก็มะขามยักษ์3ต้นนะครับตรงนี้เป็นป่ากล้วยเนี่ย ต้นกล้วย กล้วยพันเตี้ยนะครับ นี่ผักปัง ผักปัง เนี่ยเห็นไหมต้นกล้วยนะครับ กล้วยพันเตี้ยนะครับ ได้กินแล้ว หลายเครือแล้วนะครับ ต้นพริก เนี่ย อินทผลัมนะครับพวกกะเพราพวก อะไรที่เรียกอะไรเนี่ยผักแพรว นะครับผักแพรว เนี่ย กล้วย พันเตี้ยนะครับสูงประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ มะพร้าวกำลังชำไว้นะครับ นี่ก็ผักหวานนะครับ ปลูกไว้ ผักหวานนะครับผักหวานผักหวาน แต่นี้ผักหวานนะครับ เนี่ยสวยนะครับ ใครว่าปลูกใต้ต้นมะม่วงไม่ขึ้นอย่าเชื่อไปเชื่อนะครับ ผมลองถูกลองผิดมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ต้นเนี้ยปลูกพร้อมกันเนี่ยครับสูงเท่าเอวแล้ว ปีกว่า เนี่ยปีกว่าอันนี้ก็ลงใหม่นะครับซื้อเม็ดมาเพาะนะครับ เนี่ย ปลูกใต้ต้นมะขามเทศ เหยาะเม็ดมะขามเทศพร้อมกับ เม็ดของ ผักหวานนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็ส้มปล่อย ใบส้มปล่อยนี่ครับใบส้มปล่อย คล้ายๆกับผัก เนี่ย ผักชี พอได้กินนะครับเนี่ยผักแพรวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ใหญ่นะครับ ผักหวาน เนี่ยเห็นไหมครับ ผักหวานทั้งนั้นอันนี้ นี่ฝรั่งกิมซุง ไปชำมา อันนี้ข่าเหลืองที่กำลังปลูกนะครับ นี่ถุงเพาะ ที่ต้นไม้ตายบ้างรอดบ้างนะครับ เพาะสะเดาไม้ ต้นจิกนะครับไม้เนื้อแข็งเนี่ยครับ ต้นจิก เพิ่งได้เก็บเมล็ดได้สำหรับปีนี้ นะครับ ผักหวาน นี่ก็คอกวัวนะครับเลี้ยงไว้เอามูลมัน ใต้ต้นไม้นะครับ ฝั่งนี้เป็นละมุดยักษ์ ปลูกยาก ไม่ค่อยต่อยอดนะครับ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็ไม่ใหญ่อันนี้ก็ เพิ่งซื้อมาปลูก ลองหน่อหนึ่งนะครับ อันนี้คือ กล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย ละมุดยักษ์ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับโต สูงเท่าหน้าอก นี่ต้นกล้วยหอมทองนะครับหอมทอง นี่หอมทองอันนี้ละมุดจะปลูกตรงนี้ประมาณ4ต้นนะครับ อันนี้อะโวคาโด ต้นนี้อะโวคาโด4 เม็ดแล้วมั้งครับปลูกเม็ด ปลูกเล่นๆไป เผื่อได้กิน ฝั่งนี้เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงผสมมะพร้าวไปต้นเพกามะเฟือง ข่าตะไคร้ไปทางนี้มีหมดนะครับอ้อย ปลูกไว้หมดนะครับ มะนาวบ้านบ้านนะครับ เห็นไหมครับเพกาเห็นไหมครับ ออกลูกออกยอดเต็มหมดนะครับฝัก ปีนี้ดกมากครับ นี่มะกรูด มะกรูดไม่ต้องไปปลูกมันนะครับ ไปหาเก็บ ลูก ที่สุกๆเนี่ยแล้วมาโยนเลยเราต้องตั้งใจจะปลูกตรงไหนก็โยนทิ้งเลยครับโยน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 พอถึงฤดูมันก็จะขึ้นมาเองนะครับ ถ้าปลูกด้วยเมล็ดมันก็จะทนนะครับเพราะรากมันแทงเข้าเป็นดินลึก อันนี้ก็ถั่วนะครับถั่วเนี่ยปลูกไว้ ปลูกมะเขือ ฝรั่งกิมซุง ฝั่งนี้ผักหวานบ้านนะครับเนี่ยสวนนี้ฝรั่ง เนี่ยผักหวานนะครับ ออกยอดนะครับอันนี้ต้นนี้ก็ สูงกว่าเข่านะครับ แถวนี้เพกาเยอะมากนะครับปีนี้ เอาไปขายฝักละ5 บาทยังขายไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีคนซื้อนะครับเนี่ย เพกา แถวนี้ก็จะปลูก ผักหวานเหมือนกันนะครับผักหวาน ใต้ต้นมะขามเทศใต้ต้น ตะขบ นะครับ ฝรั่งนี่เพิ่งแต่งกิ่งใหม่นะครับ อันนี้ขมิ้นชัน ส้มโอเนี่ยปีที่แล้วดกมากนะครับหวาน พันธุ์เนี้ย นะครับ เห็นไหมครับพุทรา กระท้อน ขนุนลำไย ปลูกไว้หมดครับปลูกไว้ มะละกอก็ดก ฝรั่งก็ห่อไว้นะครับพอได้กิน นิดๆหน่อยๆพอไม่ต้องไปซื้อคนอื่นนะครับ ปลูกไว้เป็นการประหยัดต้นทุน นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะถ่ายให้ดูใหม่ วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ